สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2567 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง เมื่อเช้าเราได้ไปใส่บาตรพระ ที่ตลาดไผ่ล้อมนะคะ คุณลุง ได้วัด
มาปรับภูมิมาศ
พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด
มีสามลูก
3 รูปนะคะ แล้วก็เนี่ยป้าตากับคุณลุงแดงก็นำบุญมาฝากทุกท่าน ที่ได้ชื่อว่าเป็นมิตรที่ดีของป้าตากับคุณลุงแดงนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคุณลุงแดง
บางนา
เรากำลังจะไปบางนานะคะ
เดินทางไกล
ไม่ถึงหรอกไม่ถึง เดี๋ยวก็เลยมา
ก็
เดี๋ยวให้ทุกท่านดูถนนหนทางในยามเช้าดีกว่านะ ตอนนี้ก็ 6:42 นาทีแล้วพอดีป้าตาใส่บาตรเสร็จแล้วก็กลับไปเอาเข็มขัดรัดเอว เพราะว่าต้องนั่งรถนาน ไปสำรวจ สถานที่ให้น้องอิ๋มเขาด้วย วันนี้สองบริษัท ค่ะ เดี๋ยว ก็ คงไม่ใช่หมอกหรอกนะคะ ใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้ก็มีอะไรนะ ฝุ่นใช่ไหม ฝุ่น หมอกมันคงไม่มาลงหน้าร้อนหรอกเนอะ
ไม่รู้อากาศมันครึ้มจะฝนเราบอกไม่ถูก
วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ เขาน้อยนี่เลยปักแพรกไปหน่อยใช่ไหม
ใช่
โอเค อีก28 กิโล
อ่า
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานั่นแหละ นี่เราอยู่ตรงไหนมันคือสี่แยกบางบุญนะเนี่ยสี่แยกเนี่ย
สีแดงเนี่ย สีแยกบางบัว อันนี้ หนองกลับไหม ใช่ไหมคะ
นี่ หัว
นี่วัดหลวงปู่ทิมป่ะ
น้องกลับน้องกลับ ไม่ใช่ใช่ หัวชวด
หัวชวด
น้องกลับบาลัน น้องกลับวัดวัดสะคร
อันนี้ทางเข้า
นะครับวัดหลวงปู่ทิม
วัดละหารใหญ่ วัดละหารไร่
อ่า
วัดละหารใหญ่ของหลวงปู่สิม
อันใหญ่ของหลวงปู่ศิลป์
อันนี้ก็วัดหนองกรับ ของหลวงพ่อสาคร บ้านพี่ลันนะ
อ่า
เมื่อวานพี่ปัญญาโทรมา ว่าไงบ้างอ่ะ
ก็คุยให้ฟังเรื่องไปเจาะน้ำตาลมาเหลือ100 กว่า
ดี
น้ำตาลสะสมหก
8
เออ
9 9
9.6ด้วย
9.6ต้องตั้งใจลดนะเพราะว่าถ้าน้ำตาลสะสมเยอะ เยอะน่ะเหมือนหนูเนี่ยเดี๋ยว ไปตรวจยก ก็ต้องดูน้ำตาลสะสมด้วยแหละเพราะว่า เขาบอกว่าอะไรนะพี่คุณบอกน้ำตาลสะสมหลอกหมอไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
น้ำตาลที่เราเจาะทุกเจาะเนี่ย
วันเนี่ยหลอกได้
หลอกได้
ว่าถ้าเจาะ เลยบอกยาวเนี่ยถ้าเจาะวันเนี้ยถ้าเจาะตอนเช้าเนี่ย200 กว่า เราให้กินใบเชื่อพูดูสิ
น้ำตาลลงทันที
อ่าเดี๋ยวเผลอน้ำตาลหมดด้วย
หนูกินใบชะพูไม่ได้จำได้ไหมที่วันนั้นกินใบชะพู
อ่า
กับสลัดน่ะเอาห่ออะไร
อ่า
เมี่ยงอ่ะ
เมี่ยง
โอ้ยเวียนหัวแบบโอ้
น้ำตาลจะหมด
กินไป ใช่ไป 4-5 ใบอ่ะ
บอกใครน้ำตาลมันสูงสูงอ่ะ ให้กินนี่เลยนะ ถอนออกมาทั้งต้นทั้งรากเลย แล้วใส่น้ำแก้วหนึ่งต้มไปเหลือครึ่งแก้วแล้วกินน้ำเนี่ย
แล้วคุณลองดูดิแล้วไตอ่ะจำคุณลุงบำรุงแกชื่อบำรุง
เออ
คุณลุงบำรุงเจ้าของโรงมันใช่ไหม
ลองดู เจ้าของโรงมันไอ้ โรงมันโรงโม่โรงโม่มันที่
โรงโม่มัน
โรงโม่มันไทวาสมุทรปราการเออ
สมุทรปราการ นั่นน่ะ
ที่ไทวาโรงโม่ไทวา
นั่นแหละแกทำแบบนั้นแหละแกบอกว่าแกทำแบบนี้แหละเพราะว่าไปหาหมอหมอจะได้ไม่ว่า
เออ
แต่หารู้ไหมว่า ผลปรากฏนะไตพังหนักเบาหวานขึ้นตา ใช่ไหม
ใช่
เลยบอก อย่าไปหลอกหมอนะคะเป็นอะไรก็บอกกันไป แล้วก็ จะได้รักษาแต่เนิ่นๆ
นี่ไงงวดหน้าเลยปัญญานั่นละเขาเช็คตับด้วยแล้วก็เช็ค ไตเอ้ยเช็คตาด้วย
ใช่ เขาบอกป้าตาบอกให้พี่ปัญญามาเข้าคอร์ส กับป้าตาอาทิตย์หนึ่ง เข้าคอร์สอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับไปเนี่ย ให้กินตามที่มาปฏิบัติในคอร์สน่ะนะ รับรองเลยกลับไปอ่ะ แข็งแรงแบบคุณลุงแดงเลย
เดือนเดียวรู้เรื่อง
เพราะตอนนี้ทุกคนก็ว่าคุณลุงแดงแข็งแรง คนที่ภูมิใจก็คือป้าตานะคะ เดี๋ยวนี้สมัยตอนที่คุณลุงแดงป่วยใหม่ๆเนี่ยสั่งอาหารเป็นหมื่นเลยนะ มื้อเดือนหนึ่งเนี่ยแล้วก็อะไรนะ ไอยาต่างๆที่เขาว่ากินแล้วบำรุงดีเป็นซองๆอะไรเนี่ยซองนึงตั้ง50-60โอ้อาหารไตอ่ะ สุดท้ายทำไมคะทำเองเนี่ยประหยัดที่สุด แล้วก็ดีที่สุด
เหมือน เหมือนกันแล้วเราเนี่ยทำเดียวเขาด้วยเพราะว่าเรารู้เลยว่าเราใส่อะไรบ้าง
เหมือนกัน ใช่แล้วก็ เราที่สำคัญที่สุดเลยคือผักของเรา ล้างสะอาดถูกอนามัยเลยแหละป้าตาเนี่ยล้างน้ำผักที่จะทำให้คุณลุงทำให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย น้ำแรกเนี่ยสองน้ำแรกนั่นคือน้ำส้มสายชูกับอะไรนะ ไอ้ที่เป็นผงๆอ่ะ
ไอ้ผม
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา
เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีก2 ครั้ง ให้มันวนไหลออกไปเนี่ย แบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะสาธุอนุโมทนาบุญกับพระภิกษุสงฆ์โถท่านเดินฝั่งอันนู้นถ้าเดินฝั่งอันนี้ จะใส่บาตร
นี่เรา
เพราะว่าเตรียมเสบียงมา
วัดปากแพรก
ตอนนี้เรากำลังจะถึงสี่แยกปากแพรกแล้วนะคะ นี่ถ้ามันไม่มีหมอกไม่มีควันนะ เขาเรียกว่า จะสวยเลยนะเส้นทางสายเนี้ยนะ
อ่า
เพราะมันเป็นเส้นทางตรง อันนี้ทัศนียภาพ มันปกคลุมไปด้วย จะหมอกหรือควันก็ไม่รู้เนี่ย หรือฝุ่นเดี๋ยวนี้มันมี3อย่างนะหมอกควันแล้วก็ฝุ่น หมอกฝุ่นแล้วก็ควันเป็นลำดับรองกันมาเลยเนี่ย
ท่อไอเสียโรงงาน <laughs> ควันท่อไอเสีย
ก็เลยบอกเนี่ย เราใช้เส้นทาง มอเตอร์เวย์สาย 7นะคะ เนี่ย เส้นทางตรงตลอดเลย ข้างหน้าใช่ไหมคะสี่แยกเขาน้อยอ่ะ
ใช่ใช่
ตอนแรกที่หนูคิดว่ามันจะเจอ ไอ้แยกอะไรนะ ที่จะไปโรงงานไงที่หนูควรจะไปติดสายโรงงานนะแต่พ้นจาก
อ๋อโรงงานเหรอ ว่าแยกโรงน้ำตาลเลยเหรอ
นี่ไปแล้วเออใช่ใช่นั่นแหละ
ตรงนั้นมันตรงที่มีไม่ใช่โรงงานเยอะๆนะ
ที่มันแยกไปศรีราชามันแยกไปอะไรเนี่ย
อ่า ตรงนั้นสมัยก่อนมันเป็นโรงงานน้ำตาลตะวันออก
คุณวัดที่แถวนี้ไหม
แถวนี้สวก
อ๋อ ตอนนี้กำลังมีปัญหา
อันนี้สมัยเป็นสวก
<laughs> เออ
ป่าสงวน
ต้นยางเขียว ใบยางเขียวแล้วนะคะ
ใช่
เนี่ยเส้นเนี้ยสวย วัดแถวนี้เราเคยมานะวัดอะไรนะ
ใช่
เจ็ดที่ท่านพระครูให้เรามา
วัดเจ็ดโกก วัดเจ็ดโกก
วัดเจ็ดโกกโกรกเหรอ
อ่าโกกโกกคือ
โกรก เป็นเนิน
ที่ เป็นที่ลุ่ม
อ๋อ
เป็นโกกโกกคือเป็นร่องเจ็ด
เหมือนเจ็ดลูกเนินเลยนะ
แบบเจ็ด อ่าใช่
มีเนินอยู่เจ็ด เนินที่เจ็ดถึงวัดพอดี
อ่า
อ๋ออย่าลืมนะคะ วัดบ้านค่ายมีงานบุญนะคะ1-5 มีนาเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านเนี่ยนี่ไงบ้านเจ็ดโกรก
อ่าใช่
เนี่ยทางนี้ เราเคยมา ท่านพระครูให้เรามาเป็นตัวแทน ท่าน รอพระมั้งเนอะ
อ่า
สาธุ เราก็อาศัยใบบุญท่านไปอะไร นี่เราใช้เส้น ทาง เขาน้อยนะคะ
แต่ที่นัดไปนัดไปออกเขาหนองใหญ่เลยนะ
นัดเหรอ
อืมหนองใหญ่ข้างเทพไง
ก็ใช่อะไปทางเดียวกันไง
เออ
มันไม่ต้องเรียบ มันเลี่ยงโรงงานไง
ใช่ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปกัน <laughs> เข้ากลุ่มโรงงานแหละ
นี่เราเลี้ยวมาตรง แยกเขาน้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปอีก9 กิโล 9.2 กิโลแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ไหม มันไม่ใช่หมอก ก็ตาว่ามันเป็นฝุ่นว่ะ อันนี้วัดเขาน้อยนะคะ
แต่อันนี้หมอกนะ
หมอกเหรอ นี่ โอ้ งานประจำปีวันที่ 27 ถึง 31 นะวันเกิดป้าตาพอดีเลยนะคะ
ไปทำบุญวัดเขาน้อยมันก็ได้
คือป้าตาทำบุญได้
วัดไหนกันเลยเมษาพุทธ
ไม่ได้ระบุวัดนะคะ ตอนนี้คือทำบุญ ทุกวัด ที่เป็นเส้นทางบุญของฉันน่ะ ผ่านเส้นทางไหนแล้วก็เห็นอย่างเงี้ย อย่างวัดเขาน้อยนี่ มีทำบุญ 27 มีนาถึง 31 เนี่ย เราเกิดวันที่ 27 มีนาใช่ไหม วันนั้นเราก็อาจจะมาทำบุญที่นี่ก็ได้
อ่า ใช่
เห็นไหม มันเป็นเส้นทางที่เราผ่านและเราเห็น เราอาจจะมีจิตผูกพันมา เรา ก็อยากมาทำบุญที่นี่ แล้วก็มา ถูกไหม แค่นั้นเอง ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ให้ดูในช่วงระยะ ที่ป้าตากับคุณลุงแดงจะเดินทางกันไปเนี่ยนะคะ แล้วก็ ขอให้มีความสุขในวันหยุดกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวป้าตาก็จะต้องเอา GPS ใช่ไหม GPS ขึ้นมาแทนกล้องหน้ารถที่กำลังทำคลิปกันอยู่นี่
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ ไม่หลง เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะ ชอบชีวิตของป้าตากับคุณลุงแดงเนี่ย มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง แต่ก็ให้รู้ว่า เราสองคนมีความสุขดี มันเป็นความสุขเนี่ย ที่ป้าตาชอบพูดว่า ความสุขเล็กๆของชายชราและหญิงสูงวัยในบั้นปลายชีวิต เนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ย เราไม่ได้อยากได้ใครมีอะไร จากใครแล้ว แม้กระทั่งการที่ว่า น้องอิ่มกลับมาแล้วจะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ กลับมาแล้วเธอต้องทำงานที่อื่น ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในแผนการชีวิตของป้าตาเลย บอกตรงๆเลย แต่เมื่อพ่อบอกเธอว่า
อืม
กลับมาอยู่ที่ไหนก็ได้ลูก แต่ขอให้กลับมาอยู่ในเมืองไทย ก็ เธอบอกว่าหนูทำข้อตกลงกับพ่อไว้แล้ว นี่ก็แปลว่าเขารักพ่อมากกว่ารักแม่ ถูกไหมคุณแดง <laughs> มีอะไรไม่ปรึกษาแม่เลย แล้วทุกวันนี้แม่ก็ยังมีความรู้สึกน้อยใจอยู่ตลอดเวลาว่า คุณลุงแดงบอกป้าตาว่าคุณต้องมีลูกนะ ตอนแรกป้าตาไม่เคยคิดที่จะมีลูกนะน้องอิดคุณพ่อคุณลุงแดงบอกว่าคุณต้องมีลูก มีลูกไว้เป็นเพื่อน เพราะว่าด้วยอายุและผมอาจจะต้องจากไปก่อน จะได้มีเพื่อน ผลปรากฏว่า มีเพื่อน เพื่อนมันไม่อยู่ด้วย เพื่อนมันจะไปใช้ชีวิตของมัน เราก็เลยบอกว่า ก็ฝึกให้เราเตรียมตัวเตรียมใจอะนะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่า เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ